ตั้งงบการใช้เงินครับ คือถ้าเราไม่ตั้งงบการใช้เงินเมื่อไหร่ เราก็จะใช้จ่ายเกินตัวครับ ตั้งงบไว้เลยครับว่า เดือนเดือนนี้จะใช้เงินเท่าไหร่ครับ อย่าใช้จ่ายเกินนี้ เมื่อใช้จ่ายเกินเมื่อไหร่ปุ๊บอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะใช้จ่ายแบบเกินตัวไปเรื่อยๆ แล้วก็จะกู้เงินมา มันเป็นโคจรเดิมมา ก็คือโคจรเป็นหนี้อยู่เหมือนเดิมครับ ดังนั้นแล้วให้ตั้งงบให้ชัดเจนว่าเราจะใช้จ่ายได้มากน้อยแค่ไหนครับ คือ พี เค อ่ะเข้าใจครับว่าบางครั้งเนี่ยเราเก็บเงินมาสักส่วนหนึ่งและวางแผนที่จะไปเที่ยวไปช้อปปิ้งต่างๆ หรือไปพักผ่อนเนี่ย คือการใช้จ่ายเหล่านั้นอ่ะมันอาจจะมากกว่าเงินที่เราหาได้ในแต่ละเดือน อันนี้ พี เค เข้าใจครับ แต่ว่าถ้าเราเมื่อกำหนดเป้าหมายของเราให้ชัดเจนว่าเรานั้นนะเก็บเงินเพื่อที่จะไปเที่ยวหรือช้อปปิ้งในระยะสั้นเนี่ยกำหนดค่าใช้จ่ายในการไปเที่ยวหรือแบบไปช้อปปิ้งอ่ะให้กำหนดค่าใช้จ่ายตัวนั้นนะครับว่าห้ามซื้อเกินมากกว่าที่เรากำหนดไว้นะจะทำให้คุณนั้นนะบริหารจัดการใช้จ่ายได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ แบบนี้เราก็จะไม่ใช้จ่ายเกินตัวครับ ดังนั้นแล้ว